นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราจะเข้าไปเก็บไข่ก็คือมีถัง ถังเพื่อเอาไว้ใส่ไข่นะครับ แล้วก็มีไม้ มีท่อนี่แหละ เอาไว้ไล่ไก่ครับ ถ้าเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งครับ ไปกันเลย เปิดประตูครั้งแรกก็อาจจะฝุ่นนะบางครั้ง ไก่ครับ ไก่พันธุ์ไข่ของอิสราเอลนะครับ ตอนนี้มันยังบ่ตกใจเฮานะ นี่นะครับ นี่แหละคือข้างในคือจะสุดไปนู่นประมาณ 100 กว่าเมตร 100 กว่าเมตร อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่อาหารครับ นี่ที่ใส่อาหาร อาหารก็จะลงตามรางครับ อาหารเริ่มไหลแล้ว ประมาณนี้ครับ ผมมาเก็บไข่ มันเจอไม้ เจอท่อ มันก็จะวิ่งก่อน สำหรับแคมป์อื่นบ่รู้นะ เขาเฮ็ดจั่งใดกัน แต่สำหรับผม ผมเฮ็ดจั่งซี้ ก็จะมีซุมนอกรีดนี่ล่ะ นี่ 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 <laughs> เห็นไหม เอาหายไปแล้ว จะประมาณนี้ครับ ไข่ไก่มันก็จะอยู่ตามพื้นที่มันไม่ขึ้นไปไข่ข้างบนเล้านะฮะ มันก็จะอยู่ตามพื้นสิละ อันนี้คือบ่ได้วางไว้นะครับ อันนี้คือมันฟักออกมาเรื่อยๆ เห็นบ่ พอเขาไล่ออกมันก็จะอยู่ตามใต้ถาดอาหารนี่แหละ หลังจากที่เขาว่าได้ประมาณ 10 เมตรครับ นี่แหละประมาณ 10 เมตร มุมนี้จะเป็นมุมที่ไข่เยอะที่สุดครับ ตลอดเลยมุมนี้ นี่ครับ พอเราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็จะมีอีกมุมหนึ่งครับ ที่ไข่เยอะครับ จะเป็นมุมประตู เป็นมุมประตูหลัง เห็นไหม นี่ครับ เยอะเลย ทุกรอบเลย จากที่เราเดินผ่านมาครับ มุมประตูข้างหลังเลย ที่ไข่เยอะมาก <laughs> พอเขาเก็บแล้วออกไปข้างนอก เขาก็มาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ส่งเข้าโรงคัดแยกครับ สายนี้เขาจะบ่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาเบิ่งแล้วตอนมามันบ่มีไข่นะครับ เราชำเลืองตาดูตลอด เราก็จะทำการข้ามครับ ข้ามพรมแดนไปเลย <laughs> นี่ครับ ข้ามฝั่งไปเลย อันนี้ก็จะเข้าไปไข่นะครับนี่ เข้าไปแล้วน่าจะมีไข่แล้วนี่นะ เห็นบ่ เข้าไปแล้วออกมาบ่เป็นบัดนี้ แต่ทำปิดไว้นะครับ ปิดไว้ก็ยังเข้าไป พอเราข้ามฝั่งมาครับ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่มีไข่เยอะครับ มุมนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็จะดูมุมนี้แล้วก็ดูฝั่งนี้ด้วย ถ้ามีเราค่อยข้ามไปครับ แต่ส่วนมากไข่ก็จะอยู่ข้างในฝั่งนี้มากกว่า แต่ช่วงนี้จะเที่ยงแล้ว ไก่ก็บ่ค่อยไข่แล้วครับ ข้างนอกไก่จะไข่ในบ้านไก่ละ จะมาอีกรอบก็คือรอบบ่ายครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อกี้ที่เราเข้าไปออกมาเนาะ เราก็จะมาทำการคัดแยกไข่ดี ไข่ดีสีสวยสีสะอาด เช็ดโดยผ้า แล้วก็ไข่ที่แบบเปื้อนนะครับ เปื้อนเราก็จะแยก
นี่นะครับ จากไข่เปื้อนที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ เราก็จะเอาไข่ที่เปื้อน เห็นไหม เปื้อนแบบนี้ไปใส่ถาด ถาดกระดาษนะครับ เราจะแยกออก ไข่ที่พอแบบเปื้อน หรือไข่ที่แบบดูดี ดูดีจั่งซี้ เราก็เช็ด เช็ดแล้วเราก็แยกลงถาดพลาสติก มีแค่นี้ครับ การเก็บไข่ เก็บไข่ที่อยู่ตามพื้นนะครับ พอเราแยกเสร็จจากตรงนี้แล้ว เราก็จะเอาไปส่งที่บล็อกซานครับ ตรงที่จุดคัดแยกไข่ มีแค่นี้ครับ ภารกิจของการเก็บไข่แต่ละมื้อก็จะเก็บประมาณ ช่วงเช้าก็จะหลายแหน่ ช่วงเช้าก็จะประมาณ 3-4 รอบ เข้างาน 7 โมงก็จะ 7 โมงครึ่งเก็บเสร็จ แล้วก็ 8 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง ประมาณนี้ ที่เว้นระยะมันอย่างนี้ เราต้องออกมานั่งทำความสะอาดแบบนี้ เก็บได้เยอะ ช่วงเช้ามันจะเยอะหน่อยครับ ในช่วงบ่ายก็จะเริ่มหายไปแล้ว อันไหนที่เช็ดแล้วคิดว่าบ่ออกอะ นี่ ถูๆ บ่ออก เราก็วางลงนี่ แต่ถ้าคิดว่า เออ ถูนานแน่ ออกก็แล้วครับ